กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อตอนสายๆ พี่น้อง กับช่องบ่าวภูไท มื้อนี้เฮาก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งปั่นข้าวพี่น้อง ของปีพี่น้อง แหกมานของปีนี้พี่น้องเอ้ย ที่เฮากลนเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ที่เคยลามามัดซอยนี่พี่น้อง เฮาก็เลยปั่นมื้อนี้พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้จักสอบพี่น้อง <coughs> เพิ่นกำลังปั่นพี่น้องเอ้ย ปั่นได้ห้าหกสอบแล้ว ไวเติบพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาเข้าบ้านพี่น้อง เอามาบ่ทันเพิ่นเข้าบ้าน บรรยากาศก็ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ปั่นข้าวก็สิคายๆ พี่น้องเอ้ย คายข้าวเนาะพี่น้อง ข้าวบ่หลายปานใดพี่น้อง ประมาณข้าวห้าหกรถนี่นะพี่น้องเอ้ย ประมาณได้ประมาณ 40-50 สอบแล้วมันได้พี่น้อง อ๋อ ตัวคายข้าวเด้ <coughs> เอาปั่นใส่เก็บไว้เนาะพี่น้อง เก็บฟางมันไว้พี่น้อง สอบบ่ใหญ่พี่น้อง สอบน้อยๆ นึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ได้ 11 สอบแล้วพี่น้อง สอบบ่ใหญ่ ยกเองเลย โอ้ เพิ่นยกเองเลยพี่น้อง เพิ่นยกเองเลยเนาะ อันนี้น้องชายเฮาพี่น้อง หลังจากเฮาปั่นแล้วเฮาก็มัดไปนำพี่น้องเอ้ย โอ้ ควันหลายแท้ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ข้าวมันจะออกประมาณใด <coughs> ข้าวบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย ออกบ่หลาย ข้าวบ่งามเนาะ บ่งามปานใด มันออกบ่หลายวะ ฮะ ข้าวบ่งามปานใดวะ ออกบ่หลาย เอาขึ้นพี่น้องเอ้ย เก็บเฟืองไว้พี่น้อง ไว้ให้งัวกินยามแลง อ๋อ ถูกตีแฮงเลย นั่นน่ะเป็นพี่อ้ายพี่น้อง เพิ่นเอาเฟืองไว้ เพิ่นดันไว้ ยามมันเต็มไวเนาะ เว้าก็บ่ค่อยได้ยินเด้อพี่น้องเด้อ มันเสียงรถ เสียงเครื่องมันดังแฮง ได้ยินแต่ภาพพี่น้อง ได้เบิ่งแต่ภาพเอาพี่น้อง เพิ่นก็ได้ปั่นเลยพี่น้อง งานแรกเพิ่นของเพิ่นบ่จักแล้วนี่ เขาว่าทันสุกหลายพี่น้อง โธ่ ยัง เว้ายังนะ เว้าเพ้อ เว้าเพ้อ ปั่นจักล้านแล้ว พวกมันสิมีเพิ่นจ้างลูกน้องนำเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเจ้าของรถ เพิ่นก็บ่หลายคนปานใด ว่าแล้วคนงานเพิ่นมาซอยพี่น้อง จ้าง ถ้าขายข้าวแล้วก็ปันกัน อาจจะบ่ได้หลาย ตอนเจ้าของรถดอกเนาะพี่น้อง ไคกว่าอยู่ซื่อๆ เนาะ โอ้ ไปซะหมด นี่ก็จักสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ก็ได้ 66 สอบเนาะ โอ้ ก็บ่ใหญ่ ว่าจะได้ 50 ว่านะ ว่าจะได้ 50 สอบพี่น้องเอ้ย ว่า เต็ม เอาเต็มก่อน โอ้ แดดเลยพี่น้องเอ้ย แดดแฮงพี่น้อง สังเกตพี่น้อง สีปั่นข้าวตอนแดดๆ พี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย 9 โมง ประมาณ 11 โมงกว่า ฮ้อนโพดโพ จบเรียบร้อยพี่น้อง ได้สิประมาณนี้พี่น้อง ประมาณ 50 สอบพี่น้อง ข้าวก็เกี่ยวพี่น้อง เกี่ยวแล้ว บ่เคิ่งท่งดอกพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง ถ้าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของบ่าวภูไทก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี